สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน ในคลิปนี้นะครับแบงก์ก็จะมาทำตามคำร้องขอของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เสนอเข้ามากันอีกเช่นเคยนะครับ กับไดโนเสาร์ตัวใหม่ nodosaurus ครับ nodosaurus นั้นเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กินพืชหุ้มเกราะที่รู้จักกันดีที่สุดมาตั้งแต่สมัยที่มีการรู้จักไดโนเสาร์แรกๆ มันเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่มีรูปร่างที่ค่อนข้างประหลาด และซากฟอสซิลของมันนั้นพบน้อยชิ้นมาก จนถึงขนาดต้องยืมอวัยวะชิ้นส่วนจากญาติใกล้เคียงเพื่อมาเติมแต่งรูปร่างหน้าตาของมันใหม่ในภายหลังครับ nodosaurus ชื่อของมันมีความหมายว่า กิ้งก่าที่ขรุขระหรือกิ้งก่าที่มีตะปุ่มตะป่ำมีชีวิตอยู่เมื่อยุคครีเทเชียสตอนปลาย หรือเมื่อประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปีถึง เก้าสิบเจ็ด ล้านปี ค้นพบซากฟอสซิลครั้งแรกในทวีปอเมริกาเหนือในประเทศสหรัฐอเมริกา มีความยาวโดยประมาณ สี่ถึงหก เมตร และมีน้ำหนักประมาณ สามจุดห้า ตัน ทำให้มันเป็นหนึ่งในไดโนโดซอริดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนั่นเองครับ มีรูปร่างที่มีเกราะหนามแหลมหุ้มบริเวณส่วนคอ และมีผิวหนังที่ขรุขระหุ้มอยู่บริเวณส่วนของลำตัวและส่วนของหางครับ และในคลิปต่อไปแบงค์จะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปทำความรู้จักกับไดโนเสาร์ชนิดไหน ก็รอติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ